เดี๋ยวครับพี่กองจะออกตัวสนามสปาร์คลูกหกชักห้านะครับ ไปเร็วนะครับ เบอร์เบอร์ยางครับเบอร์ยางครับเบอร์ยางก่อน เบอร์ยางครับเบอร์ยางกัน เร็วตอนนี้ครับตอนนี้ ไปอีกไปอีกไปอีกไปไปไป ออกตัวสนามเลย จอดกันจอดกันออกตัวสนามกัน ไปครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วโอ้ โอ้ไงไร ออกตัวอีกรอบครับพี่น้องรันรันรันอินสองรอบนะครับ ไปไปไป รันรันรันอินสองรอบฮะ โอ้ยขากไหล
จอดรถกันแล้ว